สคริปต์รีวิว สองพันยี่สิบหก Toyota FJ Cruiser ภาษาไทย ประมาณ พันห้าร้อย คำ Auto Garage Pro ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเราอีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับการกลับมาของหนึ่งในรถออฟโรดระดับตำนานที่หลายคนรอคอย รถที่ขึ้นชื่อเรื่องความแกร่งดิบ ความลุยแบบไม่เกรงใจเส้นทางใด ๆ และดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์จนใครเห็นก็รู้ทันทีว่าคือรุ่นอะไร วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบหก Toyota FJ Cruiser รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกปรับให้ทันสมัยขึ้นแข็งแกร่งขึ้น และยังคงเอกลักษณ์ความลุยไม่กลัวใครไว้ครบเหมือนเดิม ใครที่เป็นแฟนรถลุยตัวจริงบอกเลยว่าห้ามพลาด เพราะครั้งนี้ Toyota จัดเต็มทั้งเทคโนโลยีความปลอดภัยและดีไซน์ที่โหดกว่าเดิมหลายเท่า ทันทีที่มองเห็นตัวรถจากภายนอกสิ่งแรกที่เด่นชัดคือ Toyota ยังคงใช้สไตล์ดีไซน์ที่ดึงเสน่ห์ของ FJ Cruiser รุ่นแรกมาไว้แต่เพิ่มเติมความทันสมัยและความแข็งแรงในแบบรถออฟโรดยุคใหม่ ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดทรงกลมที่เป็นเอกลักษณ์ของ FJ แต่ถูกออกแบบให้คมและล้ำมากขึ้น โดยมีไฟ Daytime Running Light แบบวงแหวนที่ช่วยให้รถดูโดดเด่นแม้ในเวลากลางวัน กระจังหน้าทรงเหลี่ยมที่สลักคำว่า T O Y O T A ตัวใหญ่สไตล์ Heritage ให้ความรู้สึกดิบและคลาสสิกโดนใจคนรักรถลุย กันชนหน้าดีไซน์แบบเหล็กเสริมแรงพร้อมมุมปะทะที่สูง ช่วยให้ปีนหินหรือขับบนทางชันได้ง่ายกว่าเดิม ด้านข้างจะเห็นเส้นสายที่แข็งแรงเรียบง่าย โป่งล้อออกแบบให้มีขนาดใหญ่รองรับล้อออฟโรดไซส์ตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นิ้วพร้อมยางแบบ All Terrain ที่พร้อมลุยทุกสภาพเส้นทางตัวรถยังคงใช้ดีไซน์ประตูแบบ Half Door ที่เปิดย้อนทางแบบรุ่นแรกทำให้การเข้าออกเบาะหลังทำได้ง่าย และยังเป็นเอกลักษณ์ที่แฟน FJ หลงรักด้านหลังมาพร้อมยางอะไหล่ติดประตูท้ายสไตล์ออฟโรดแท้แท้ไฟท้ายเลดแบบใหม่ให้ความรู้สึกโมเดิร์นขึ้น แต่ยังคงความทรงเหลี่ยมแบบคลาสสิกที่เป็นเอกลักษณ์ของ FJ Cruiser ทำให้ภาพรวมของรถดูทั้งดิบล้ำและทรงพลังมากกว่าเดิม เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ถึงคาแรคเตอร์แบบ FJ Cruiser ที่ผสมกับเทคโนโลยีของยุคปัจจุบันอย่างลงตัว คอนโซลหน้าถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย แข็งแรงและทนทานทุกสภาพอากาศแต่ยังคงให้สัมผัสความพรีเมียมด้วยวัสดุที่ดีขึ้นและงานประกอบที่แน่นขึ้นกว่ารุ่นก่อน หน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาดใหญ่กว่าเดิมถึง สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto และระบบเชื่อมต่อแบบไร้สายทั้งหมด มาตรวัดเรืองแสงแบบใหม่ผสมความคลาสสิกและความเป็นดิจิทัลไว้ด้วยกัน มีหน้าจอเสริมตรงกลางสำหรับแสดงค่าต่างๆ เช่นความชันมุมเงยมุมเอียง และแรงดันลมยาง ซึ่งเป็นประโยชน์มากเวลาลุยออฟโรด เบาะนั่งเป็นแบบทรงสปอร์ตทนทานใช้วัสดุหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงที่ทำความสะอาดง่าย รองรับสภาพแวดล้อมโหดๆไม่ว่าจะฝุ่นหรือโคลนเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าหลายทิศทางและมีระบบอุ่นเบาะ เบาะหลังสามารถพับได้แบบแบนราบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระสำหรับการเดินทางไกลหรือออกทริปแคมปิ้ง วัสดุภายในห้องโดยสารส่วนใหญ่ถูกเคลือบให้ทนต่อรอยขีดข่วนและทนความชื้น ทำให้เหมาะกับการใช้งานสมบุกสมบัน ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติพร้อมช่องแอร์รอบคันช่วยให้ห้องโดยสารเย็นเร็วและกระจายอากาศได้ดีแม้ในพื้นที่ร้อนจัด ทางด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Toyota FJ Cruiser ถูกพัฒนาให้มีพลังและความสามารถในการลุยมากกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน โดยใช้เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบไฮบริดใหม่ล่าสุดให้กำลังประมาณ สามร้อยสามสิบถึงสามร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิดมหาศาลส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดทำให้รถคันนี้แม้ตัวใหญ่แต่กลับให้การเร่งที่ดีและพร้อมลุยทุกสถานการณ์ ระบบขับเคลื่อน สี่ ดับเบิลยู ดี มาพร้อมโหมดลุยครบทุกแบบทั้งโหมดทราย โหมดโคลน โหมดหิน และโหมดปีนไต่พร้อม diff lock หน้าหลังที่สามารถเปิดปิดได้ตามสภาพเส้นทาง ทำให้รถมีความมั่นคงแม้บนเส้นทางสุดโหด ใต้ท้องรถถูกยกสูงขึ้นกว่าเดิมทำให้มีระยะใต้ท้องรถมากพอสำหรับปีนหินหรือผ่านลำธาร รวมถึงมุมเงยและมุมจัดที่สูงขึ้น ทำให้ขับขึ้นเนินหรือไต่ทางชันได้ดีกว่ารุ่นก่อน ระบบกันสะเทือนใหม่แบบ Heavy Duty Off-Road ช่วยลดแรงสะเทือนและเพิ่มการเกาะพื้นผิวในเส้นทางขรุขระทำให้ผู้ขับและผู้โดยสารรู้สึกมั่นใจแม้ในเส้นทางที่ท้าทายที่สุด พวงมาลัยยังให้การตอบสนองที่แม่นยำแม้ในทางวิบาก ส่วนบนถนนดำก็ยังให้ความนุ่มนวลในระดับที่ใช้งานประจำวันได้สบาย ด้านระบบความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มด้วยเทคโนโลยีจากแพ็ค Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดครอบคลุมทั้งระบบเตือนการชนระบบเบรกอัตโนมัติระบบรักษารถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์รอบรถเพื่อช่วยในการขับในพื้นที่แคบหรือเส้นทางที่มีสิ่งกีดขวางมาก รวมถึงกล้องมุมล้อช่วยให้ผู้ขับเห็นหินหรืออุปสรรคเล็กๆ บนทางออฟโรดชัดเจนยิ่งขึ้นเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจในการลุยทุกสถานการณ์ สำหรับราคา สองพันยี่สิบหก Toyota FJ Cruiser คาดการณ์ว่าจะเปิดตัวด้วยราคาที่สูงขึ้นจากรุ่นก่อน เนื่องจากมีเทคโนโลยีใหม่มากมายและสมรรถนะที่พัฒนาอย่างชัดเจน โดยราคาคาดไว้ในช่วงที่สูงกว่า เอส ยู วี Off-road ทั่วไปแต่ยังคงอยู่ในระดับที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับความทนทาน ความสามารถในการลุยและภาพลักษณ์ที่โดดเด่นแบบไม่มีใครกล้าเหมือน สำหรับคนที่ต้องการรถลุยแท้ๆ รถที่พร้อมพาคุณไปได้ทุกที่บนโลกแบบไม่กลัวเส้นทางใด การเลือก FJ Cruiser ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและตอบโจทย์อย่างแน่นอน สองพันยี่สิบหก Toyota FJ Cruiser คือการกลับมาที่สมศักดิ์ศรีของรถออฟโรดระดับตำนาน ทั้งดิบทั้งแกร่งทั้งลุยและยังทันสมัยมากขึ้นกว่าเดิมแบบเห็นได้ชัดโตโยต้าทำให้รุ่นนี้ไม่เพียงแค่เป็นรถออฟโรด แต่เป็นตัวแทนของความอิสระการผจญ